กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชม ไปหาปู่สารคามค่ะท่านผู้ชม งวดก่อนกับเขาตรงๆนะคะท่านผู้ชม06น้องแมวกดเป็นตัวเลข06เข้าตรงๆงวดนี้ปู่สารคาม เอาน้องแมวมาทำพิธีค่ะท่านผู้ชม ได้เลขสามตัวเด็ดๆจะเป็นเลขดีหรือตัวใดเนาะค่ะเนาะก็ไปฟังกับปู่สารคามพร้อมๆกันค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับปู่สารคามพร้อมๆกันเลยค่ะ
กราบนมัสการครับปู่กราบนมัสการครับ
เออเจริญพรเด้อบ่าวแอมเลาะทุ่ง ไร่ทุ่งนาหาอยู่หากินตามธรรมชาติ
ครับปู่สาธุสาธุ
ไป บ่ได้ที่แล้วบ่ได้หาอยู่หากินเนาะ
ครับผมแม่นแม่นแม่นโอ้ปู่คือแน่นอนแต่ปู่เข้าจังๆเนาะ06เนาะปู่เนาะ
ว่าเขาเจ้าถือหลายก็เชียงใหม่ถือคนละเสียหมด
สาธุครับผมพุ่นน่ะถือเป็นแสนเนาะ
เมื่อสุดท้ายโทรมาบอกสองตัวเนี่ยบอก05 06เขาเลยบนล่างลูกผู้เฮ้ยต้องเอาบนล่างนะซื้อรถ
โอ้แน่นอนแน่นอนน้องแมวอันน้องนี่แน่นอนเนาะปู่ได้มาแต่ไสครับ
อยู่ย่างศรีสุราษฎร์เนี่ย
อำเภอย่างศรีสุราษฎร์เนาะครับเนาะ
บัดนี้งวดนี้ก็มาแล้วเด้งวดนี้เฮ็ดแล้วเมื่อวานนะครับว่าหั่น
โอ้เฮ็ดวันแข็งเนาะครับเนาะ
เฮ็ดวันของการเฮ็ดเมื่อวานนี้ก็ได้งามๆแต่ว่าเพิ่นนั่นได้4ตัว
เอ้าคือได้สี่ตัวเหรอปู่
มัน ตัวนึงมันเป็นตัวหลงมาวะตัวนึงไหม
โอ้ ตัวนึงมันหลงมาเนาะ
มันเป็นหลงมาก็เดี๋ยววนเลย ได้4ตัว เป็นน้องแมวน้องแมววัดอาคารที่ผ่านมาไหม
ครับ
ว่านหนูว่า
แม่นน้องเก่าอยู่บ่ล่ะปู่น้องเก่าอยู่บ่ที่เฮ็ดนั่นน่ะ
น้องไม่น้องไม่
เอ้าน้องเก่าบ่ได้เฮ็ดบ่ปู่
น้องเก่าก็ท่านมาอยู่
โอ้ตัวนี้น้องใหม่เนาะ
มาเพิ่นว่าใกล้ๆมือก่อนว่าซั่น
โอ้ครับครับโอ้ยน้องแมวน้องนั่นที่ว่าเอาหางขอดเขียนเป็นตัวเลขให้โอ้ยแน่นอนแฮงปู่
เจ้าคนนี้ก็มาแห้งอยู่เด้ก็
บอก
เพิ่นว่าว่าที่ตะเกียแต่ว่า เขาเจ้า ได้มานี่เขาเจ้าก็ส่งมา สามงวดแล้วว่าซั่น
สามงวดแล้วบ่น้องใหม่นี่บ่ครับ
น้องใหม่นี่งวดนี้ก็เพิ่นก็มั่นใจของเพิ่นคือกัน
โอ้
มันตัวแรกมันนี่เป็นตัวนี้เด้อ
ครับครับครับปู่ตัวไหนตัวไหนครับ
605
605โอ้ยคือเป็น
บาดนี้ ก็เลยตีเอาอีกตัวนึงมากๆหลักสี่หลักร้อยก็เลยเอา405
405อันตัว605มันคือตัวเก่าแท้ล่ะปู่
6 6 6 0 5มันก็ตัวเก่าแหละแต่ว่าบาดนี้ ก็จับ60ได้คือเก่าเด้
เอากัน60บ่ครับบัดนี้
อันเสาอันจับสองตัวนี่จับสองตัวเป็นคู่นี่จับ53
53 53 60
60 แล้วก็ 03
03
เออ 03 0 0นี่มันสิมี
อืม
60 05 03 53เดี๋ยวจับสี่คู่ได้ดิ
ครับเลข3นี่เลข3นี่บ่ครับที่ว่าปู่เป็นตัวแถมมาครับ
เออตัว43เหรอมันแถมมากก็เลยเอา53นำเนี่ย
โอ้ครับปู่ครับครับครับเลข
แล้ววันนี้มันใจนี่405ผมเลยตัวนี้ละ
405
เออ
ครับ
แต่ว่าตีผมมีได้ในน้ำมันต์ดอกซีแต่ว่าที่จริงนี่มันสิเป็นจังซี่นะนี่
ครับ
มันสิเป็นเลขหกมา พอโดนคนก็เป็นศูนย์น้ำมันมันก็เป็นเนาะบาดนี้มันก็มีห้าไหม
ครับ
บาดนี้ มีสามบ่ตัวนี้เราสามมันเป็นเงาๆขีเทียนมันเงาๆไหมได้ตีเป็นสามไหม
ครับ
มันก็คือสามมันเป็นเงาๆก็เรียกว่าเป็นสามมันละพุทธ
โอ้ ครับครับ
เขาจะว่าเป็นเจ็ดคนเนี้ยว่ามันเจ็ดหรอกเป็นสามมันหรอก
โอ้มันเป็น3เนาะครับ
เออก็เลยตีเอา
ครับเอาตามที่ปู่ว่านั่นล่ะครับ
605แล้วที่ว่าหัน บ่มักหกกับบ่กันบ่มักหกนี่คือเอาสี่สี่ใส่มักสี่นะงวดนี้
ครับ
หลักร้อย405นี่ โอ้เคยถือเด้เคยถือสามตัวเด้
ครับ
วันที่สองนี่ละวันที่สองเดือนเมษ
โอ้
เดือนนี้เดือนพฤษภาแรงวันแรงงานเนี่ยมันออก เคยถือจังวันนี้วันละวันที่หนึ่งแต่วันที่หนึ่งเลยล่ะหางนี่ล่ะ
ครับ
405
ครับปู่ บัดนี้ปู่
เออ เลขของผมตัวนี้ล่ะ
ครับ ปู่เฮ็ดเอาแล้วปู่ได้นั่งสมาธิเห็นหยังบ่ครับบัดนี้
ครับ มานั่งสมาธิว่านี่ครูจะต้อนก็บอกว่าเลขสิออกตัวเก่าเด้อห้องมาแต่ไกลไหม
โอ้ผีคู่นั่นบ่ครับ
เออพี่ครูจะต้อนเพิ่นบอกว่าเลขสิออกตัวเก่าเด้อ60
ผีคู่จันทร
60 60ล่างว่าซั่นระวังสิล่ะ
โอ้ครับครับ60 60ครับ
เออ60ล่างเด้อ60ล่างเด้อว่าซั่นนะว่า
โอ้ครับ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 
เออก็เลยว่าลงล่างนำน่ะคันสองตัวนี้จับคู่กับมี60 53แล้วก็ 03 05จังซี่แหล้ว
ครับ ครับผมปู่ครับผมครับผม อุ๊สาธุสาธุ
ถ้าวงก ลมนี่คือ405กับ53
ครับปู่
สองตัวนี้ละมากกว่า
ครับ
เออมักต้นตัวผู้มักตัวนี้แต่มันก็อยู่ในน้ำมันต์ละ
ครับ
แน่นอนแมว
อืมบัดนี้ปู่สิเอาน้องแมวตัวอันขอดหางเขียนเป็นเลขให้ตอนไหนล่ะครับปู่
ก็เพิ่นมาเพิ่นว่าใกล้ๆมื้อแล้วเพิ่นสิมาใหม่
โอ้ครับครับ
เพิ่นสิมา
ใกล้ๆมือวันเดี๋ยวบ่าวแอมโทรติดต่อปู่อีกครั้งหนึ่งเนาะครับ
เออ
แต่ตัวนี้ให้สามงวดเนาะครับเนาะเข้ามาแล้วสามงวดเนาะ
เออสามแต่ว่า โยมมันเพิ่นก็มาอยู่ขี่รถเสียมาเพิ่นน่ะเบิ่งเบาแอมแล้วว่าซั่น
ครับ <chuckles>
เบิ่งเบาแอมลงพ่อฮอดเบาแอมตัวนี้ปู่สารคามว่าซั่น
ครับโอ้แน่นอนเนาะปู่เนาะ
มาอยู่โทรมา เอานำมาแล้วเอาคลิปนำอยู่เพิ่น
ครับ เบิ่งตัว
ผู้ใดโทรมาเอาผู้ใดมาผู้ก็ให้หมดล่ะผู้บ่ฮักพิงฮักผู้ใดดอก
ครับปู่
ฮักสิหมด
โอ้เบิ่งคลิปบ่าวแอมเราทงนี่ทั้งเชียงใหม่ได้เป็นแสนเนาะปู่เนาะ
เอ้ยแต่เสียแล้ว
สาธุอุ้ย โอ้แน่นอนแน่นอนครับขอให้มีโชคใหญ่กับปู่อีกเด้อเนาะครับสาธุสาธุ
แต่โทรมา ตั้งแถวโรงงาน สาวโรงงานโท
ครับ
รมาถาม โอ้ยโทรมาหลายสายอยู่นี่คือ660เมื่อสุดท้ายมันโทรมาหากัน
ครับ ครับ
นี่เราผู้ใดสิโทรมาหาผู้แบบก็อย่างแบบบอกเบอร์โทรว่าเปิดผู้โทรผู้รับตลอดนะ
ครับครับได้ครับปู่ได้ครับได้ครับผม
เบอร์นี่ละเป็นผู้เบอร์
ครับครับกันถ่าย
0621160714นี่
ครับผมเนาะครับเนาะโทรไปตามเบอร์นี้เด้อครับ
โทรมา
FC เนาะ
สุดท้ายก็เจ้าโทรมาดีดีเดียวคนโทรมาสั่นเราบ่ได้ว่า
ครับ <chuckles>
สายเปิดบ้างสายปุ๊บผมว่าปั๊บ
ครับเอาเบอร์ย้ำเบอร์โทรไหมนะครับปู่
062แล้วก็116แล้วก็0714
ครับผมสาธุสาธุที่ซอยเหลือชาวบ้านให้ปลดหนี้มีเงินมีทองใช้เนาะปู่เนาะ
ไอ้งวดนี้ปูมั่นใจ100%ในตัวนี้
ครับปู่
405นี่ปูว่า บ้ามันจะแม่งมันก็ยังบ่นี่ เป็นแต่ได้แล้วก็ที่นึงนี่
ครับผมอุ้ยสาธุเอารางวัลที่หนึ่งเนาะปู่เนาะงวดนี้เนาะ
ลอตเตอรี่แล้วว่าต้องหนึ่งรอดเลย
เอาสิบ
กลายเป็นเศรษฐีข้ามวันข้ามคืนเลยล่ะ
ครับผมโอ้ยสาธุสาธุเอาจัก12ล้านก็พอเนาะปู่เนาะ
6 ล้าน12 ล้านก็ดีหมดนะ
ครับผม <chuckles>
มาขนาดนี้ตัวนี้มาเพราะว่าจริงว่าเสียงแล้ว
สาธุสาธุสาธุ ครับ
ว่ายังว่าแต่ว่าเสียงนั่งสมาธิผมจะเห็นเป็น05แม่แลนตะลิ่วตะลิ่วเนี่ย05แม่งวดเนี่ย
05แล่นเลยบ่ปู่
05 เรียนเลย
โอ้ ครับครับครับอุ้ยแน่นอนแน่นอนปู่มัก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 
05 ตอนเฮ็ดก็ตอนที่เฮ็ดก่อนที่เฮ็ดเนี่ยนั่งสมาธิก่อนเด้มันก็เลยเป็น05แล่นลิ่วลิ่วลิ่วอยู่
ครับ
พอได้เฮ็ดไปปุ๊บก็มี6แล้วก็มี0แล้วมี5 แล้วก็มีไม่ตัวยาว3 ตัวใหญ่
ครับ ครับ ครับ
มันตายปกติเป็นรถเดี๋ยวมันถ่ายไว้ได้นี่ล่ะอยู่ใน
ครับ
โทรศัพท์นี่ถ่ายไว้
ครับ อุ๊ยสาธุสาธุครับปู่
ตามพัก ก็53ก็35เนี่ย35ล่าง
สามหาล่างเนาะครับเนาะ
เออตามหาล่างไม่มีไปใส่ออกมาเนี่ยเลย
ครับ ครับ
ก็60นี่นะเขาจะทอดมาบอก
ครับผม
เออ บอกว่าแต่60ล่างเด้อเอาเลย
ครับปู่
เออ
ครับมีหยังอีกครับปู่เพิ่มเติมอยู่บ่ครับ
ครับ เพิ่มเติมก็มี เลขประจำวันปูแหล้ว
โอ้ประจำวันยันเพิ่งปู่ เนี่ยยันเพิ่งเอา
แต่ว่า เลขที่ปูกับเขาเรียกว่าหัน71เรียกว่าหัน
ครับเอาเลขตัวที่ไปให้ FC ซะก่อนน้องแมวนี่นะครับเพราะว่า FC เพิ่นถามหาน้องแมวหลายครับปู่
เออ
เดี๋ยวประจำวันจังเอาเนาะปู่เนาะ
เออประจำวันค่อยเอาก็ได้
ครับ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 
เอาใหญ่ป้อนเนี่ยผู้คน
ครับ
เวลาไปใกล้หมดเวลาไปล่ะ
ครับผมปู่อวยพรเลยครับ
เออไว้ป้อน FC ของเหมาแอมเลาะทุ่งเด้อ FC กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม
สาธุ สาธุสาธุ
แล้วก็จะเจอคลิปใหม่ๆแล้วก็ให้โชคๆมันๆถึงรางวัลที่หนึ่ง
สาธุครับ
คนได้ กลายเป็นเศรษฐีข้ามวันข้ามคืนหลดงวดนี่
ครับอุสาธุสาธุปู่สาธุครับ
เอา
ครับครับ
มีความสุขความเจริญ
สาธุสาธุกราบลาครับปู่กราบลาครับ
เอาแต่ความสุขความเจริญจะเป็นโลกเป็นค่อยไปใจ
อุสาธุ
ไอ้แบบที่วิสักการะ ครับ
สาธุ
คนในคนแช่ให้มาได้คุยกำลังใจ
ครับ
เจริญพรเจริญพร
ครับกราบลาครับปู่กราบลาครับ
เนาะค่ะท่านผู้ชม ปู่สารคามก็ได้เลขน้องแมวมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวทองมีสามดาวก็สิจดตัวเลขใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมตัวเลขกันเลยค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของปู่สารคามแคปหน้าจอเบิ่งเด้อค่ะน้องแมวนี่ก็เข้ามาแล้วค่ะท่านผู้ชมน้องแมวตัวนี้ทำพิธีเข้ามาแล้วสามงวดซ้อน งวดนี้ได้เลขมา605 605แล้วก็53 60 03 05ตัดหน้าตัดหลังเลขค่ะท่านผู้ชม แล้วก็เลข405กับ53นี่ปู่ให้เน้นๆ ปู่นี่มั่นใจค่ะท่านผู้ชม ให้เลขมั่นใจงวดนี้รางวัลที่หนึ่งเลยค่ะท่านผู้ชม มั่นใจบ่พลาดเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็เอาไว้เป็นแนวทางค่ะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่2พฤษภาคมพศ2566 ค่ะสำหรับคลิปนี้เท่ามี3ดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมของดีกับบ่าวแอมเลาะทุงกันเลยค่ะ
แอมเราทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ